ทั่วทุกภาคของเมืองไทย ไม่ว่าสุดเหนือสุดใต้ปลายอีสานหรือชายแดนตะวันออก การรถไฟแห่งประเทศไทยมีสายการเดินรถรับใช้ประชาชนอยู่ทุกหนทุกแห่ง จากสายการเดินรถดังกล่าวนี้ ทุกท่านมีโอกาสที่จะเดินทางไปชมการละเล่นพื้นเมืองของท้องถิ่นต่างๆได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็ว และโอกาสนี้ เราก็จะนำท่านไปชมการละเล่นพื้นเมืองที่เป็นลีลาชีวิตที่ดีแบบหนึ่งของชนชาวไทย การละเล่นพื้นเมืองแบบนี้ ปัจจุบันกำลังจะสูญหายไป กรมศิลปากรจึงได้ดำเนินการฟื้นฟูและถ่ายทอดแบบอย่างไว้ ตอนนี้ เรากำลังเดินทางไปกับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรมุ่งไปยังจังหวัดนครสวรรค์ ถิ่นที่ยังมีแบบอย่างการละเล่นพื้นเมืองที่เรียกว่า เต้นกำรำเคียวอยู่ การเดินทางไปยังจังหวัดนครสวรรค์ปัจจุบันนี้สะดวกสบายยิ่งขึ้นมากเพราะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เพิ่มขบวนรถขึ้นอีกหลายขบวนคือเปิดเดินรถระหว่างกรุงเทพพิษณุโลกในตอนกลางคืนเพิ่มขึ้นทุกวัน และเปิดเดินรถเร็วระหว่างกรุงเทพกับเด่นชัยอีกขบวนหนึ่งทุกวันเหมือนกัน ตั้งแต่วันที่ 16 เดือนนี้เป็นต้นไป แต่การเดินทางไปชมการเต้นกำรำเคียว เราไปลงแค่สถานีเนินมะกอก เพราะว่าแหล่งที่ยังมีผู้รู้เรื่องเต้นกำรำเคียวนั้นอยู่ที่ตำบลย่านมัสซีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ เดินทางโดยรถไฟไปลงที่เนินมะกอกเป็นจุดที่ใกล้กับย่านมัสซีมากที่สุด เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเดินทางไปยังเนินมะกอกเมื่อวันที่ 16 เดือนที่แล้ว เมื่อลงจากรถไฟแล้ว ก็ไปขึ้นรถยนต์เพื่อเดินทางไปยังย่านมัสซีต่อไป เจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปมีข้าราชการและศิลปินของกรมศิลปากรทั้งหญิงและชาย ศิลปินเหล่านี้จะไปถ่ายทอดแบบอย่างของการเต้นกำรำเคียว เพื่อรักษาประเพณีการละเล่นอันนี้ไว้มิให้สูญหายไป การละเล่นพื้นเมืองที่เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวข้าวนั้น แต่ละท้องถิ่นแต่ละภาคต่างก็มีการละเล่นไปอย่างหนึ่ง หลายแบบหลายอย่างด้วยกัน การเต้นกำรำเคียวก็เป็นการละเล่นที่ดีและสวยงามอย่างหนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้กำลังจะสูญหายไป ที่ย่านมัสซีก็เลิกเล่นกันมาเป็นเวลาประมาณ 20 ปีแล้ว ผู้ที่รู้เรื่องเต้นกำรำเคียวสามารถจะร้องและรำได้ ปัจจุบันนี้ก็มีอายุโดยเฉลี่ยประมาณ 70 ปีเข้าไปแล้ว ซึ่งถ้าผู้เฒ่าเหล่านี้ถึงแก่กรรมไป ประเพณีการละเล่นเต้นกำรำเคียวก็จะสูญหายไปด้วย ดังนั้นกรมศิลปากรจึงได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปถ่ายทอดแบบอย่างการเล่นเต้นกำรำเคียวไว้ เพื่อรักษาไว้ไม่ให้สูญหายไป การเดินทางไปถ่ายทอดแบบอย่างการเล่น เต้นกำรำเคียวไว้นี้ ในพนิษฐ์อยู่โพอธิบดีกรมศิลปากร ได้เดินทางไปอำนวยการด้วยตนเองด้วย ที่ย่านมัสซี อธิบดีกรมศิลปากรอำนวยการอยู่ด้วยความร่วมมือของผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ กรมศิลปากรได้สืบหาพ่อเพลงแม่เพลงที่ยังเล่นและร้องเต้นกำรำเคียวได้ และขอให้ไปแสดงการละเล่นที่ในท้องทุ่งอันเป็นผืนนาของกำนันตำบลย่านมัสซี เพื่อที่ศิลปินกรมศิลปากรจะได้ฝึกหัดถ่ายทอดแบบอย่างการละเล่นไว้ และบันทึกเสียงเอาไว้ด้วย การถ่ายทอดดังกล่าวนี้ นายมนตรีตราโมทศิลปินพิเศษของกรมศิลปากรได้ไปร่วมอำนวยการด้วย เมื่อเตรียมการพร้อมแล้วก็ลงมือถ่ายทอดกันทันที ชาวบ้านย่านมัสซีที่สามารถเล่นเต้นกำรำเคียวได้ปัจจุบันนี้ ล้วนแต่แก่มากแล้วทั้งนั้น บางคนมีอายุถึง84 ปี พวกพ่อเพลงแม่เพลงที่ยังสามารถเล่นและร้องได้ ต่างแสดงการละเล่นให้ศิลปินกรมศิลปากรได้ชม และฝึกร้องรำตามไปด้วย การละเล่นตอนนี้เรียกว่าการเต้นกำ ส่วนการรำเคียวเป็นการละเล่นอีกตอนหนึ่ง เพลงเต้นกำก็มีเพลงมาเพลงไป เพลงเดินเพลงรำ เพลงบิน เพลงร่อน เพลงแถ เพลงยักษ์ เพลงย่อง และเพลงย่าง
แม่มามาหรือมา แม่มา ที่เล่นมาเต้นจะมาลำจะมัวนั่งทำ จะมัวนั่งหลับผูข้าวขนาให้ลุกขึ้นมาวง
ผู้เฒ่าแห่งย่านมัสซีแสดงการเต้นกำด้วยความคึกคักเมื่อนึกถึงอดีตเมื่อ 20 ปีก่อน การรำชั้นแรกเดินเป็นวงกลม แต่ต่อมาก็จะมีการล่อกำโดยฝ่ายชายออกไปรำล่อกำฝ่ายหญิงคนใดคนหนึ่งก็ได้ตามที่ใจชอบ ศิลปินชายของกรมศิลปากรแต่งกายแบบพื้นเมืองนั่งชมและศึกษาแบบแผนการเต้นกำอยู่กับชาวนาย่านมัสซี การเต้นกำนี้ ผู้เล่นจะถือเคียวในมือขวา ส่วนมือซ้ายถือรวงข้าว การร่ายรำจะวาดเคียวโดยเอาทางสันเคียวออกเสมอ ส่วนการก้าวเท้าก็ก้าวเป็นจังหวะโดยเท้าขวานำเท้าซ้ายก็ลากตามไป นอกจากผู้รำแล้วก็ยังมีลูกคู่อีกด้วยซึ่งจะปรบมือและร้องตามไปอย่างคึกคะนอง
แม่เดินได้เดินหรือเดินแม่เดินหน้าที่ลุมที่ลุมที่บ่อแม่หนูจะท้อตีนเดินหน้าที่ลุมที่ลุมที่บ่อแม่หนูจะท้อ ตีนเดินหนทางก็รกกระหกกระเหินเดินไปไหนกลางเอ้ย
ในธนิตอยู่โพอธิบดีกรมศิลปากรแถลงเกี่ยวกับเรื่องเต้นกำรำเคียวว่า ศิลปะการละเล่นแบบนี้เป็น fugitive art คือศิลปะหนีได้ ซึ่งถ้าไม่หาทางเก็บรักษาไว้ก็อาจจะสูญหายไปเลย กรมศิลปากรจึงได้ดำเนินการถ่ายทอดไว้และจะได้นำไปปรับให้เหมาะสมยิ่งขึ้นเพื่อรักษาแบบฉบับของการเต้นกำรำเคียวให้คงไว้สืบไป เช่นเดียวกับที่กรมศิลปากรเคยรักษาและฟื้นฟูการละเล่นเถิดเทิงและมโนราเอาไว้ ผ่านการเต้นกำไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงเรื่องของการรำเคียว หรือรำเกี่ยว ซึ่งเป็นการละเล่นของชาวนาในระหว่างที่เกี่ยวข้าว นั่นคือเกี่ยวข้าวไปพลางเมื่อนึกสนุกก็ร้องเพลงไปพลาง และเมื่อนึกสนุกสนานร่าเริงยิ่งขึ้นก็อาจจะหยุดเกี่ยวข้าวมาร้องรำกันเป็นคู่ๆก็ได้ สำหรับการรำเคียวหรือรำเกี่ยวนี้ชาวนาเล่นกันในบริเวณทุ่งนาซึ่งกำลังเก็บเกี่ยว ผิดกับการเต้นกำซึ่งเป็นการละเล่นที่ลานหรือในที่ว่างเมื่อหยุดพักจากการเก็บเกี่ยวแล้ว ชาวนาของไทยภาคต่างๆ ต่างก็มีการละเล่นในฤดูเก็บเกี่ยวแตกต่างกันไป เช่นมีการเล่นเพลงเกี่ยวข้าว และการรำแบบต่างๆการเต้นกำรำเคียวก็เป็นการเล่นแบบหนึ่งของชาวนาในท้องถิ่นหนึ่ง เป็นศิลปะพื้นเมืองอันเป็นลีลาชีวิตที่ดีแบบหนึ่ง กรมศิลปากรจึงได้ถ่ายทอดและรักษาแบบอย่างไว้ไม่ให้สูญหายไป ในการถ่ายทอดครั้งนี้ข้าราชการศิลปินทั้งชายและหญิงได้ไปฝึกซ้อมการร้องและรำด้วยตนเอง และลงทุนแต่งกายแบบชาวนาพื้นเมือง เมื่อฝึกซ้อมการรำเกี่ยวหรือรำเกี่ยวข้าราชการศิลปินก็ลงทุนเกี่ยวข้าวด้วยตนเองทั้งหญิงและชาย เพื่อที่จะได้ทราบถึงวิธีการเล่นรำเคียวอันแท้จริงของชาวพื้นเมือง จะได้นำแบบอย่างของการละเล่นดังกล่าวนี้มาถ่ายทอดให้แพร่หลายได้อย่างถูกต้อง ซึ่งจะเป็นการรักษาไว้ซึ่งประเพณีการละเล่นอันเก่าแก่ และมีค่าของคนไทยสืบไป การเล่นรำเคียวในสมัยโบราณนั้น ระหว่างที่เกี่ยวข้าวไป เมื่อนึกสนุกขึ้นมา ชาวนาที่ไปช่วยลงแขกเกี่ยวข้าว บางคนก็จะหยุดเกี่ยวข้าวชั่วคราว แล้วก็หันไปร้องและรำแบบที่เรียกกันว่ารำเคียว หรือรำเกี่ยว การละเล่นแบบนี้ทำให้การลงแขกช่วยกันเกี่ยวข้าวมีชีวิตชีวาและสนุกสนานยิ่งขึ้น เฉพาะอย่างยิ่งเป็นการพักเหนื่อยไปด้วยในตัวในระหว่างที่เกี่ยวข้าวซึ่งเป็นงานหนักไม่ใช่น้อย การรำเคียวทีแรกที่ชาวนาหยุดเกี่ยวข้าวมาร้องและรำเคียวคนสองคนก่อน และเมื่อร้องไปรำไปยิ่งสนุกสนานหนักเข้า พวกที่ช่วยกันเกี่ยวข้าวอยู่ในขณะนั้นก็จะหยุดเกี่ยว หันไปร่วมวงรำเคียวกันมากขึ้น บางทีก็หยุดเกี่ยวหันไปรำเคียวกันทั้งคณะเลยก็มี ชาวนาผู้เฒ่าแห่งย่านมัสซีนครสวรรค์แสดงการเกี่ยวข้าวแล้วก็หยุดเกี่ยวหันไปร้องรำทำเพลงรำเคียว
ใช้ก็ไม่
การแสดงเป็นไปอย่างสนุกสนานเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและถูกต้องตามแบบแผนที่เคยเล่นกันมาแต่โบราณกาล
วงมาหลอก สินใส่จะมาหล่อใบตองเอ้ยลองวายจะมา ใช้ จะมาหลอกใบตองเอ้ยตองไว้ จะมาหลอกใบตองเอ้ยตองไว้ จะมา ใช้
อะไร จะได้นัก อำเภอมาจอนจา
เอาทา ทา ทา โอ้ ยนาเจ้า รอไม่ ลา มา อาจจะ ศพนี้เขามาพบอาประพักที่จะขอฝากรัก แล้วเหมือนงามไม้ให้น้องอื่นปลาพัก รัก ใครจะหน่อยเถิดไม่ใจ ดี ที่ ลงเอ็นปลาพักเลยลากควาย ลงเอ็นปลาพักเลยลาก
การเล่นเต้นกำและรำเคียว เป็นการละเล่นที่ต่อเนื่องกัน หรือเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิด ระหว่างที่เกี่ยวข้าว ชาวนาก็เล่นรำเคียวหรือรำเกี่ยว ในเมื่อเกิดสนุกสนานขึ้นมาหรือว่าต้องการจะพักผ่อนจากการเกี่ยวข้าว สรุปได้ว่าการรำเกี่ยวนั้นชาวนาเกี่ยวข้าวไปพลาง และเมื่อจะหยุดพักหรือนึกสนุกขึ้นก็เล่นรำเกี่ยวกัน ส่วนการเต้นกำนั้นเป็นการละเล่นในระหว่างหยุดพักโดยเฉพาะ บรรดาชาวนาที่ไปร่วมแรงกันเกี่ยวข้าวเมื่อเลิกจากการเก็บเกี่ยวหรือหยุดพักจากการเกี่ยว ก็จะไปเล่นเต้นกำกัน ตอนนี้ก็เป็นการเต้นกำซึ่งมีเพลงอยู่10แบบเช่นเพลงเดินเพลงรำเพลงล่อนเป็นต้น เพลงแต่ละแบบก็มีเนื้อร้องแตกต่างกันไปตามท่าเพลง เช่นเพลงเดินก็มีเนื้อร้องว่าด้วยเรื่องเดินเช่นร้องว่า เดินเถอะนะแม่เดินนกเคล้าเขาเหินเดินให้ถูกเพลง และถ้าเป็นเพลงบินก็มีเนื้อร้องว่า บินเถอะนะแม่บินสองตีนกระทืบดินใครเลยจะบินไปได้อย่างเจ้า
พอลำใจเสียจังเนื้อดีดีลมจะสี
ใส่งอบเกี่ยวข้าว รำกำงามเอ่ย
ดอกคำน้อยอยู่หนอพ่อจังลำคนจังลำ
เต้นกำรำเคียวแห่งท้องทุ่งกว้างย่านมัสซีนี้ ผู้เฒ่าแห่งนครสวรรค์เล่าว่าการละเล่นแบบนี้สนุกอย่างถึงขนาด เล่นเอาหนุ่มสาวสมัยกระโน้นลืมทำงานต่อ หรือว่าเมื่อเลิกงานแล้วก็ไม่คิดจะกลับบ้านกันทีเดียว การวาดเคียวเข้าออกตามจังหวะเพลงร้องและลีลาของเพลงร้องซึ่งยั่วเย้ากระเซ้าใจนั้น ชวนให้เพลิดเพลินสนุกสนานถึงขนาดแทบจะลืมกินลืมนอนกันทีเดียว เฉพาะอย่างยิ่ง เวลาฝ่ายชายเข้ารำล่อกำนั้น ฝ่ายชายต้องมีลีลาหาช่องทางที่จะเอาด้ามเคียวกระทุ้งหน้าอกฝ่ายหญิง และมุ่งที่จะเอารวงข้าวในมือซ้ายแตะแก้มฝ่ายหญิงให้จงได้ ทางฝ่ายหญิงก็ต้องพยายามร่ายรำป้องกันไม่ให้ฝ่ายชายทำอะไรได้ และถ้าฝ่ายชายพลาดท่า ก็จะโดนฝ่ายหญิงเอาด้ามเคียวสันเคียวหรือว่ารวงข้าวตีเอาแรงๆบ้างเหมือนกัน การเข้าล่อของฝ่ายชายและการป้องกันของฝ่ายหญิงดังกล่าวนี้ กระทำโดยท่ารำตลอดเวลาทำให้น่าดูมาก
บินมาแม่บินมาสองตีนไม่กล้าถูกบินเลยจะบินไม่ได้ยังเก่า สองตีนไม่กล้าถูกบินเลยจะบินไม่ได้ยังเก่าใส่งอกขาวขาวลำกำงามเอ่ย
ระหว่างการแสดงของชาวบ้าน นายมนตรีตราโมทศิลปินพิเศษกรมศิลปากรได้เฝ้าสังเกตและจดจำลีลาการรำและจังหวะเพลงร้องอยู่ตลอดเวลา พร้อมกันนั้นเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรก็ได้บันทึกท่าเพลงบันทึกเนื้อร้องและบันทึกเสียงเพลงร้องกับจังหวะต่างๆไว้โดยละเอียด เพื่อถ่ายทอดการเต้นกำรำเขียวจากย่านมัสซีมารักษาไว้ มิให้สูญหายไปได้ ศิลปะพื้นเมืองการเต้นกำรำเขียวนี้ กรมศิลปากรจะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้น และจะเผยแพร่ให้ประชาชนท้องถิ่นต่างๆนิยมเล่นกันมากขึ้น
โอพ
จะได้เป็นการผดุงรักษาศิลปะอันนี้ไว้
เอมิโย
หนอชายก็ไม่ใช่นมส่งพี่ เขานมห่อจะมาลวงมาหลอก กินใส่จะมาหลอกไปตอง
จังหวะยุ้งย่างของการกรรมนั้น จะเห็นได้ว่า
หลอก
ใช้เท้าขวานำ
ไว้จะ
โดยยกขึ้นเล็กน้อย
หนอชาย
ส่วนเท้าซ้ายก็ลากตามไป เมื่อเท้าก้าวลงจังหวะนั้นก็ย่อตัวเล็กน้อย พร้อมกันนั้นก็มีการโยกตัวท่อนบนไปตามจังหวะเพลง แบบเดียวกับท่วงท่าร่ายรำของนาฏศิลป์ไทยอย่างอื่นด้วย
มาหลอกไปตอง ไหว จะกระนาง ใช้
อะไร จะได้นัก ให้
ศิลปินของกรมศิลปากรที่เดินทางไปฝึกซ้อมถ่ายทอดการเล่นเต้นกำรำเขียวไว้นี้ มีศิลปินชาย3คน และศิลปินหญิงอีก3คน งานถ่ายทอดเต้นกำรำเขียวนี้ในนุ่มอยู่ในธรรม เลขานุการกรมศิลปากร และในสมพรอยู่โพหัวหน้าแผนกพิพิธภัณฑ์และโบราณสถานเป็นเจ้าหน้าที่สำรวจหาท้องถิ่นที่ยังมีการเล่นอยู่ และติดต่อดำเนินการโดยทั่วไป การฝึกซ้อมของศิลปินที่ฝึกซ้อมกับชาวบ้านผู้เฒ่าแห่งย่านมัสสีดำเนินไปอย่างรวดเร็วและได้ผลดียิ่ง เพราะศิลปินแต่ละคน มีความชำนาญและมีพรสวรรค์เกี่ยวกับการร่ายรำอยู่แล้ว
ลำดิบลำดี แต่สี ดอกคำลำดิบลำดิบลำดีเราแต่สี ดอกคำน้อยนี่แน่แม่ต้องลำแบบเพื่อระบำเก่า
ผู้เฒ่าย่านมัสสีฝ่ายชายก็แสดงการรำลอกกรรมศิลปินหญิงของกรมศิลปากร เพื่อให้ศิลปินหญิงมีความชำนาญในการรำป้องกัน
ลำพอลำใส่เสื้อจะเนื้อดีดีลมจะสี ดอกคำน้อย
และพร้อมกันนั้น
พ่อ
ศิลปินชายก็ลองซ้อมรำล่อกรรมเข้ารุกประชิดติดพันฝ่ายหญิงไปด้วย
น้อยน้อ
แม่บินบินบิน แม่บิน สองสีเมษาพึกบินไปเลยจะบินไปได้อย่างเจ้า สองปีเมษาพึกบิน
พื้นแผ่นดินไทยส่วนใหญ่เป็นพื้นนา และประชากรส่วนใหญ่ก็เป็นชาวนา การละเล่นพื้นเมืองของชาวไทย จึงมีการละเล่นเกี่ยวกับการเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวกับทุ่งนาอยู่เป็นอันมาก การละเล่นพื้นเมืองแบบโฟล์กดานซ์นี้ เป็นประเพณีเก่าแก่ดั้งเดิมของไทย และเป็นลีลาชีวิตที่ดี จึงควรจะรักษาไว้ให้เป็นศิลปะพื้นเมืองประจำชาติไม่ควรจะให้สูญหายไป ถึงแม้วิถีชีวิตของประชาชนชาวไทยและรูปแบบของสังคมไทยจะแปรเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตาม แต่ประชากรไทยส่วนใหญ่ ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับผืนนาลานนวดข้าวและฟางข้าวเช่นเดียวกับสมัยโบราณ และจะยังคงใช้ชีวิตเช่นนี้อยู่ต่อไปอีกนาน ดังนั้นประเพณีการละเล่นพื้นเมืองเกี่ยวกับฤดูเก็บเกี่ยวข้าว จึงมีความสำคัญและมีค่าอย่างยิ่งยวด ในเมื่อมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นศูนย์รวมของจิตใจ เป็นจุดกำเนิดแห่งสามัคคีธรรม ทำนองเดียวกันกับการร่วมกำลังหรือการลงแขกเกี่ยวข้าวซึ่งในชนบทมีการร่วมมือรวมกำลังกันอย่างดียิ่ง การรวมจิตใจเช่นนี้ ยากที่จะหาได้ในสังคมอื่น มันเหมือนกับฟางนับร้อยก้อนที่มารวมกันได้เป็นกองฟางกองใหญ่มหึมาฉะนั้น
แม่เดินเดินเดิน แม่เดินก็ไอ้ที่ลุ่ม บ่อแล้วน้องจะท้อ ตีนเดินที่ลุ่มตะไลคุ้มบ่อแล้วน้องจะท้อตีนละเดินจะพาน้องไปพ้องพะเลื่อนชมเล่นให้
หลังจากฝึกซ้อมหัดเต้นกำรำเคียวจากชาวบ้านผู้เฒ่าแห่งย่านมัสซีแล้ว ศิลปินของกรมศิลปากรก็นำแบบอย่างการร่ายรำและการร้องมาถ่ายทอดให้ข้าราชการศิลปินและนักเรียนนาฏศิลป์ต่อไป ตอนนี้ศิลปินที่ไปฝึกหัดมากำลังสอนท่าร่ายรำวาดเคียว ซึ่งการวาดเข้าตัวและวาดออกจากตัว จะต้องพลิกเอาทางสันเคียวนำเสมอ ศิลปินและนักเรียนนาฏศิลป์บางคนก็ฝึกซ้อมตบมือเป็นลูกคู่เพื่อให้รู้จังหวะเพลง และเพื่อให้ชำนิชำนาญมากขึ้น ศิลปินหญิงที่ไปหัดมาจากย่านมัสซีก็ร้องนำหมู่ขึ้นเพื่อให้ศิลปินอื่นๆร้องตาม
เอ้ยลาแม่ลำลำเดือลำแม่ลำลำดิบกะไลลำดิน
และศิลปินหญิงชายที่ไปหัดมาก็แสดงการรำคู่กันให้ดูเพื่อศิลปินและนักเรียนนาฏศิลป์
ลำลอยแม่แม่จังลำเสือละบำเก่า
ได้เห็นแบบอย่างที่ถูกต้องแท้จริง เพื่อจะได้หัดรำตามอย่างได้โดยง่าย
ลอยแม่
แม่ทั้งลำเสือละบำ
เมื่อบอกท่าร่ายรำและจังหวะร้องให้เข้าใจกันดีแล้ว
พอลำนั้นที พอลำใส่เสื้อก็เนื้อดีๆห่มแต่สี ดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีห่มแต่สี ดอกคำน้อยหรือโนพอจังลำมาเสื้อละบาง
ศิลปินและนักเรียนนาฏศิลป์ทั้งหมดก็เริ่มตั้งวงลองฝึกซ้อมเต้นกำรำเคียวตามแบบฉบับของชาวบ้านย่านมัสซีทันที ศิลปะการเต้นกำรำเคียวนี้กรมศิลปากรฝึกซ้อมเตรียมไว้เพื่อจะเปิดแสดงให้ประชาชนชมในโอกาสต่อไป ซึ่งได้กะไว้ว่า จะเล่นเต้นกำรำเคียวแสดงเป็นครั้งแรกในงานสัปดาห์แห่งวรรณคดี ประจำปีพุทธศักราช 2505 ซึ่งจะเริ่มในวันที่ 8 ถึง 14 เดือนหน้า ซึ่งกรมศิลปากรได้เคยจัดขึ้นเมื่อ ต้นปี 2503 จากการเปิดแสดงให้ประชาชนชมและเผยแพร่โดยวิธีการต่างๆดังกล่าวนี้ เชื่อว่าท้องถิ่นต่างๆคงจะตื่นตัวในการเล่นเต้นกำรำเคียว และทางฝ่ายปกครองก็คงจะช่วยสนับสนุนเป็นแน่
ที่ลุ่มตะไลผมบอกแล้วน้อง
จากท่าร่ายรำตอนนี้
คืนละเธอ
จะเห็นวิธีวาดเคียวของผู้เต้นกำได้อย่างชัดเจน
น้องไปพ้องไปเล่นชมเล่นให้เพลินใจ พาน้องไปพ้องไปชมเล่นให้เพลินใจ
และตอนนี้ก็จะเห็นจังหวะเท้าที่เยื้องย่างไปได้อย่างชัดเจน กรมศิลปากรได้ปรับปรุงท่าร่ายรำและจังหวะเยื้องย่างให้สวยงามยิ่งขึ้น ดังนั้นการเต้นกำรำเคียวที่เห็นอยู่นี้จึงน่าดูและตรึงใจยิ่งขึ้นมาก ศิลปินและนักเรียนนาฏศิลป์ที่แสดงการเต้นกำรำเคียวนี้มีฝ่ายชายและหญิงข้างละ10 คน ได้ฝึกซ้อมแสดงท่าเต้นกำในแบบเพลงต่างๆทั้งเพลงเดิน
ลำดิบ
เพลงรำ
ดีน้องผม
และเพลงบิด
ดอกคำน้อยแน่แม่จังลำเตือละบำเก่า น้อยแน่แม่จังลำเตือละบำเก่า
พอลำนั้นที พอลำใส่เสื้อเนื้อดีๆห่ม แต่สี ดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีห่มแต่สี ดอกคำน้อยโนพ่อช่างลำก็เชื่อละบา
และสำหรับเพลงบินนี่ผู้รำฝ่ายชายก็ขยับแขนขยับขาทำท่าเหมือนกับจะบินร่อนเอาจริงๆจังๆแล้วก็เป็นการล่อรำซึ่งแสดงได้อย่างน่าดูมาก
เอ้ยบินไปเถิดหน้า เอ้ยล่ะ แม่บินบินหรือบิน แม่บิน ต้องปีนกาทืบบินไทยเลยจะบินไปได้ยังเจ้า